โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะน้ำยากันสนิมนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากเว็บ Shopee นะครับ ในราคา สี่สิบ บาทนะครับ เขาบอกว่าครับสามารถกันสนิมได้ถึง สามสิบ ปีนะครับ นี่ครับผมทาไปแล้วนิดนึงนะครับ เรามาดูว่าครับคราบสนิมพวกนี้นะครับ เขาว่าทาเสร็จแล้วรอแห้ง สามสิบ นาทีนะครับ เรามาดูว่า มันจะเป็นยังไงครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นคราบดำๆขึ้นมานะครับ เป็นสีดำๆขึ้นมา แล้วก็จะเป็นเกาะติด เกาะติดเลยนะครับ เกาะติดเหนียวแน่นเลยนะครับ นี่ผมทำการทาไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบอีกว่า สามสิบ นาทีนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ถ่ายทั่วครับ ถ้ามันกันได้ สามสิบ ปีจริงถือว่าโอเคมากนะครับ นี่ลูก ไอ้คะพอทาพอทำคลิปอยู่ลูก หนูไม่เล่นของหนูไป พอทานี่หนูอยู่ลูก หนูเล่นได้เลยค่ะ ลูกสาวครับ โอเค เดี๋ยวนี้ทาให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเค โอเค ผมทาใกล้จะเสร็จแล้วครับ ผมบอกว่าทาเสร็จแล้วให้รอ สามสิบ นาทีครับ ดูนะครับว่าตรงนี้มันจะเป็นสีดำๆหรือไม่ครับ ดูนะครับ นี่ผมทาไปแล้วครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักสามสิบนาทีนะครับ เราประมาณสองสี่ครับ เดี๋ยวเราทานะครับ โอเคครับ นี่กระป๋องขนาดเท่าฝ่ามือครับ ร้อยกรัมนะครับ โอเค ผมทำการทาและทิ้งไว้ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ก็ ตรงสนิมตรงนี้นะครับ ก็ทุกท่านก็สังเกตดูครับเนี่ย โอเคนี่ครับ ตรงนี้ดำขึ้นนะครับ ตรงตะแกรงเราแดงนี่ดำขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้ ตาม ที่เขาพูดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวทำการใส่ร่องไปก่อนครับว่า ตรงนี้มันแดดนะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับ โอเคนะครับ ผมวางเรียบร้อยครับ ก็นะครับ ดูตรงระแดงนี้ก็จะดำขึ้นนะครับ ดำขึ้นนะครับ หรือว่า ตรงสนิมเนี้ย ตรงเนี้ย ครับที่เป็นสนิมเยอะๆนะครับ มันก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่ดำนะครับ ก็ลองลองดูใช้ระยะยาวๆนะว่ามันจะ ว่ามันจะเป็นสนิมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะลองหาอะไรขูดๆดูนะครับว่ามันจะ ลอกหรือเปล่าครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่เหมือนกับในตัวของ ที่เขา ทำ บน ให้ดูว่ามันสามารถกันสนิมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ให้ทุกท่านพิจารณาเอาเองนะครับประมาณนี้นะครับ